จ้าวันนี้จะเอาเห็ดไปแบ่งลูกจ้ะเห็ดคุณจุ๋มฝากมาให้วานนะจ้านี่นะไปหาลูกสาวหลามา นี่นะ ยังอยู่อีกสองถุงนี่เอาใส่อืม
เห็ดอะไรดาแม่
อยู่อยู่อีกสองถุงที่ให้มาสี่ถุงก็เห็ด
อืม
ฟางกับตาหนึ่งอันนี้มันเห็ดไอเนี่ยแกบอกว่าเห็ดไอลืม
เห็ด เห็ดอะไรเห็ดเห็ดเห็ด
กินมันหวานว่างั้น
จะเอามาผัดมาอะไรก็อร่อยแม่
มาพัดก็อร่อยนะจ้ะนะงามงามเฮ็ดคุณจุ๋มฝากมาให้เอาให้แม่ไม่ว่าไม่ว่าจะมาแบ่งลูกจ้ะ เฮ็ดดอกใหญ่มันเฮ็ดอะไรที่บอกว่า
เห็ดเหมือนเห็ดญี่ปุ่นนี่หรือเห็ดอะไร
เออมันเฮ็ดญี่ปุ่นน่ะ มันอยากจะซื้อมาให้มาฝากเราเอามาแบ่งลูกแบ่งหลานจ้ะ มาแจกลูกแจกหลานเอามาแช่ตู้เย็นไว้ไม่คืนมันมืดเนาะ
จ้ะ
ไปถึงบ้านเป็นค่ำเป็นมืด ก็ได้จะมาแจกลูกแจกหลาน จะให้มาไอ้ยางมากนี่นะ สองกระต้าเลยจ้ะนี่ สองกระต้าเลยนี่คุณจุ๋มให้มาไม่วานนี่ก็
เห็ดฟางกับเห็ด
อืม
อันนี้ชื่อเห็ดอะไรเนาะแกก็บอกอยู่เมื่อวาน
ไม่รู้ชื่อ บอกได้แต่ว่ายังจำไม่ได้ดอกเฮ็ดเล็บเฮ็ดญี่ปุ่นว่างั้น
จ้ะ จ้ะเห็ดเอามาผัดยังอร่อยเลยเด้แม่
เนี่ย พัดอร่อยว่าเราเนี่ยยังไม่เคยกินหรอกแต่ว่าแกว่าอร่อยของเฮ็ดฟางก็งามงามหน่อยเนาะ
จ้ะ จ้ะดอกอย่างใหญ
เนี่ย ด่อกยางใหญ่ยางงามเลยเนี่ยดูไกลๆน่ะน่ากินกิน
นั่นนะ
คุณจุ๋มคุณจุ๋มก็น่ารักน่ารัก เอามีอะไรก็เอามาให้ฝากมาให้แม่ที่คนก็ฝากมาให้อย่างมาก เดี๋ยวหาถุงมาที่นี่ หาถุงใส่แบ่งลูกแบ่งหลาน เฮ็ดฟางเดี๋ยวก็เดินแม่ไปหาถุงกันเด้อ หาถุงก็ เดี๋ยวใส่
แบ่งใส่ถุงให้ลูกนี่แม่
ใส่ถุงได้ลูกกันเดียสีกัว ถุงหน่อยถุงหน่อยโพด
อันนี้เป็นถุงมาแล้วดีแกเนาะเป็น
อืมถุงเป็นถุงได้แล้วน่ะ
ถุงใครถุงมันแล้วนั่นน่ะ
ใส่ถุงมาเป็นถุงเป็นถุงเลยสี่ถุงอ่ะ
แม่มาแบ่งอันเห็ดฟางให้เนี่ย
อันนี้มาแบ่งเฮ็ดฟาง นี่งามจริงๆหน่อยน่ะทำให้อย่างงามงามคุณจุ๋มขอบคุณคุณจุ๋มด้วยจ้าเด้อน่ารักเถิดคุณจุ๋มน่ะ ท้องแกกินแกคลอดแล้ว แล้วก็วิ่งหาของให้แม่ ว่านก็ซื้อไก่ หมุนไอ้วิเชียนมาให้แม่ได้สี่กล่องกินกันกินหมดวันเนาะวานเนาะ อร่อยกิน ถึงวันเลยไม่ได้กวดโต๊ะเลยนะแจ้งขึ้นมาก็กวดแต่บนบ้านยังไม่ได้กวดโต๊ะเลยนี่ตรงมีแต่ใบไผ่
อืม
ใบไผ่มันร่วงมา
ดอกเห็ดดอกอย่างใหญ่
อย่างงามเลยทำไมมันนี่ล่ะมันเป็นไอเนี่ย
เนาะ มันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวแม่
เออแกงผัดก็อร่อยเองก็ไปล้างน้ำดิ
จ้ะ
มันคาตะกร้าอยู่ล่ะเมื่อคืนมาถึงจนดึกว่าจะพากันแวะตลาดเซฟวันนั้นอะไรที่มันมืดนั่นน่ะโอ้ยเพลินซื้อของเพื่อนเที่ยว
<chuckles> เพลินเดินเนี่ย
เออเพลินเที่ยวเพลินเดินกัน
เจอของสวยๆงามๆแล้วก็อื้อหือเดิน
ว้าย แม่ก็นั่งรอก็รถนี่ดิเหนื่อยเนาะไม่ลงรถเนาะ
เหนื่อยไหมแม่เหนื่อยรถไหม
เหนื่อยกินนี่แล้วเหนื่อยรถงามจริงๆเฮ็ดแกะกินจนแม่วาดไม่ไหวที่ก่อนก็ฝากมาให้คือกันนี่ดิฝากมาตั้งสองกระตาอย่างใหญ่มากกว่านี้อีกกินกันยีหม้อไม่ทันอืมตักใส่ตักใส่ไปเลยจ้าวันนี้ลูกยายยวนแจกของให้ลูกด้วยจ้าเด้อขอบคุณทุกคนที่ติดตามยายยวนขอบคุณคุณจุ๋มด้วยจ้าเด้อขอบคุณทุกคนที่ติดตามยายยวนขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขเด้อจ้าเด้อหวัดดีจ้าบ๊ายบาย